ใช่ไหมฮะอ่ะสวัสดีทุกท่านทุกคนนะที่เข้ามาชมสดๆอยู่ในขณะนี้แล้วก็เข้ามาชมกันแบบย้อนหลังก็มี
สวัสดีค่ะยายสิกินต้มแซ่บ ต้มเนื้อต้มแซ่บ
นะ คืองวดที่แล้วนะงวดที่แล้วคุณยายบัวรองถือว่าสุดนะ สุดแล้ว
ไปย้ายทักษิณ
สำหรับการคิดการคำนวณคือคำนวณแล้วมันมาครบ
เหนียวป่ะไม่รู้
แล้วมันมาตรงตรงสามตัวตรงสามตัวแตกนะถือว่าสุดยอด
อืม
ไม่เป็นทางการ
สำหรับนักคิดนักคำนวณแล้ว
แต่คนก็ยังรู้สึกว่าผลงานในอดีตชอบอย่างเด็ด
นะ งวดที่แล้วไม่รู้ว่าใครตาม คุณยายบัวรองหรือไม่อย่างไรถ้าตามรับเต็มๆเลยนะ
ไปแล้ว
แล้วตัวเลขยายบัวรองเนี่ยไม่กี่ชุดนะ
ไม่ใช่หน้าที่พ่อใหญ่ทักษิณ
งวดที่แล้วยายบัวรองให้สาม
แขนยังใช้งานอะไรไม่ได้เลย
เก้าห้า
จบแล้วก็ต้องหวังพึ่งเจ้าหน้าที่ที่
นะมาครบนะ ยายบัวรองให้สามเก้าห้า
ทำไงได้ ก็ต้องตามจับให้ได้ก็แล้วกันแล้วพอจับมาได้แล้ว
แล้วมาครบครับสามตัวตรงเลยนะ
แบบหงายการ์ดป่วยกิจจบ
ตรงตรงเลยนะ
หงายการ์ดยาเสพติดสามเม็ดจบ
หลายคนไปซื้อลอตเตอรี่เบิกเงินไม่ได้
อะไรไม่ได้ป้า
นะหลายคนก็ไปแบบพื้นฐานพื้นถิ่น
ต้องฟ้องร้องดำเนินคดีวุ่นวายอีกปลายทางไม่รู้จะจบได้เมื่อไหร่
ขนมไทยใต้ดินอะไร ก็พอได้ นะอ่ะสวัสดีป้ากุ้งดอนเมืองด้วยนะครับ
นะฮะนี่ขอแล้ว ขอนายกเศรษฐาขออดีตนายกทักษิณแล้วหรือถ้าจะขอผบตรไม่ต้องขอนะครับเพราะตอนนี้ผบตรยุ่งมากเหลือเกินไม่ค่อยว่างฮะความหย่าศึกระหว่างบิ๊กเต่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยยังร้อนระอุไม่หายนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ท่านเซ็นปากกาจรปากกาเซ็นคำสั่งย้ายลูกน้อง
นะ อ่ะวันนี้อุดรก็มีนะคุณเพชรสมรนะ สวัสดีนะคุณผู้ชมจากอุดรก็มีสุขกายสุขใจเนาะ มีความสุข นะเอาตัวเลขเอาแนวทางมาฝาก นะจะผิดจะถูกผมตอบไม่ได้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องของอนาคตมันอยู่ที่บุญ
ของบิ๊กโจ๊กไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแปดนายอ่ะที่ไปพัวพันเว็บพนันมินนี่
มันอยู่ที่วาสนาด้วยนะคุณตะพลศรีอยู่บางประกอบ
ไปนู่น
นะ
ตบยุงฮะ
อ๋อตอนนี้อากาศร้อนรุ่มพอสมควร
ไล่ตบยุงกันไปตบยุงที่ไหนศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นะในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยเนี่ยอากาศร้อนรุ่มเพราะว่า ตอนนี้ประเทศไทยต้นไม้ต้องยอมรับนะ
อ้าวที่ไหนก็มีเออไปเถอะไปให้ตบยุงยุงคงเยอะแหละที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติย้ายมาทั้งหมดแปดนายและแปดนายนี้ก็คือตำรวจที่พัวพันกับคดีของมินนี่จนกระทั่งลูกพี่อ่ะอย่างบิ๊กโจ๊กเขาก็ซวยไปด้วยนะฮะแปดนายปรากฏได้ใครบ้างพลตำรวจตรีนำเกียรติเอาเฮ้ยคนที่ไปฟ้องผบตรเหรอ
ว่า มันมีน้อยลง นะถูกตัดถูกโค่นไปเยอะ นะ อ่ะเพราะฉะนั้นขอหนึ่งกำลังใจ นะใครก็แล้วแต่ที่มีวันละไม้คล้ายวันเกิด เนาะ บอกบอกต่อกันไปครับวันเกิดปลูกต้นไม้สักคนละต้น นะหรือว่าวันสำคัญ นะคิดว่ามันสำคัญหรือปลูกได้ทุกวัน
มีหลายชื่อแรกเลยอันนี้ตามชั้นยศกันแล้วกันพลตำรวจตรีนำเกียรติธีร
นะปลูกต้นไม้ กันคนละต้นสองต้นให้เป็น
โรจนพงศ์อันนี้โดนด้วยพันตำรวจเอกเขมรินโดนพันตำรวจเอกภาคภูมิโดนพันตำรวจเอกอาริส
ร่มเงา นะให้เป็นเครื่องผลิตออกซิเจน เนาะ วันนี้อาจจะนอกรอบนิดนึง
โดนพันตำรวจโทคริสโดนพันตำรวจตรีชานนท์โดนสิบตำรวจเอกณัฐวุฒิโดนร้อย
นะก็ อยากจะให้มี ต้นไม้ เยอะๆปลูกตามบ้านตามอะไรตื่นขึ้นมา
สิบตำรวจเอกอภิสิทธิ์โดน
เห็น
แปดคนที่ไปพัวพันกับ
ต้นไม้ใบหญ้า
โอ้
เว็บพนัน
เห็นสี
เหนียว
มินนี่แปดนายนี้โดนทำไมต้องย้ายล่ะ
เขียวๆชีวิตมันก็ชุ่มฉ่ำ ชีวิตมันก็ชุ่มชื่นนะ
เรื่องมันตั้งนานแล้ว กลัวจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานคดี
นะคือ ต้นไม้ กับ
ยังไม่สุกดีเลยมั้งเนี่ย
หรือข่มขู่เจ้าหน้าที่รายอื่นนะครับนี่คือการ
น้ำมันก็คู่กัน นะขาดน้ำต้นไม้ก็ตายนะคนเราถ้าขาดน้ำก็ตายเหมือนกัน
แค่นั้น ก็นี่ถือว่าเรื่องใหญ่แหละ จรดปากกาเซ็นย้ายเด้งด่วนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ท่านนำเกียรติบอกว่าจะขอคืนตำแหน่งเดิมอะไม่ต้องไม่ต้องคืนแล้วนะครับเขาเซ็นคำสั่งใหม่
นะ เพราะฉะนั้นครับ ช่วยกันปลูกเนาะ ต้นไม้คนละต้นสองต้นนะผมก็พยายามปลูกเต็มที่
เรียบร้อย
นะ
นะฮะส่วนบิ๊กโจ๊กลูกน้องโดนโยกขนาดนี้ท่านจะว่ายังไง
ที่อัสดินก็มีพืชผักสวนครัวมีต้นไม้ นะแต่ว่า ต้นไม้ใหญ่ยังไม่ปรากฏเหมือนกันนะพยายามรอเวลาที่ต้นย้ายต้นไม้มันเติบใหญ่แผ่แก้กิ่งก้านสาขา
อะไรนะฮะ บิ๊กโจ๊กลูกน้องโดนโยกไหว้พระ เย็นไว้เย็นไว้ ทะยานไปที่อุดรธานีไปทำบุญเสริมบารมี
นะอ่ะทีนี้มาดูเรื่องราวของตัวเลข
แล้วงานนี้ระดับวี
นะ มาดูเรื่องราวของตัวเลขนะคุณผู้ชมครับ
วีไอพี
คุณยายบัวรอง
ให้ดูจากของบายสีใหญ่โตโอฬารมหาศาลอลังการฮะนี่คือการมาที่วัดคำชะโนดนี่ใหญ่สุด
นะอ่ะเคลียร์หน้าจอหน่อยฮะแปดแปดแปดครับ นะ สีเขียวทำให้สดชื่นนะสีเขียว
ดังสุดในพื้นที่ของ
ทำให้สดชื่นแล้วก็ชีวิตมัน
โอ้ย
ในพื้นที่และอุดรธานีที่บ้านดุงนะครับมาขอพรจากพ่อปู่
ชุ่มฉ่ำนะ ถ้าสีแดงมันก็
ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาแล้วให้ดูว่าใหญ่โตมโหฬารดูจากไหนเครื่องบายสี
มันก็เป็นมงคลนะแต่วันนี้มันมันแรงมันร้อนจนเกินไป นะคุณสายันอยู่กาญจนบุรีใช่ไหมคุณอนงชนะอยู่ชุมพร
พญานาคใช่ไหม พญานาคเก้าเสียน
นะอ่ะวันนี้ใครก็แล้วแต่นะ
ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะครับก็พยายามอยากจะคุยกับบิ๊กโจ๊กหน่อยคุยไม่ได้เลยทำไมท่านไม่คุยด้วย
อยู่ตรงไหนก็แล้วแต่มีโอกาสถูกหวยครับ เพราะว่า
เอฟ ซีเพียบเลยเอฟ
ถ้ายายบัวรอง
ซี ที่มาขอเลขโด่งเลขเด็ด
ถ้า
ถ่ายรูปอย่าง
อ้าว
ยาย
เดียว
ถ่าย
บัวรองให้เขา
เลขเด็ดอ่ะ
แต่ไม่ให้พูดไม่ให้อะไร
ไม่ได้พูดอะไรเลยยิ้มอย่างเดียวเลยยิ้มหวานอย่างเดียวแล้วจากนั้น
งวดที่แล้วสามตัวแตก คิดว่างวดนี้ยายบัวรองจะมาอีกไหม
กรวด น้ำ
อ๋อ
อุทิศส่วนกุศล
ให้ใครอ่ะ
คิดว่างวดนี้ยายบัวรองจะมาอีกไหม
เจ้ากรรมนายเวร ที่มาก่อกวนนะ
ไม่คือถ้าเกิดว่าเรารู้เจ้ากรรมนายเวรใครต้องเอ่ยชื่อนะ
มันก็ มัน
ไม่รู้ไงเอามาประถามไว้ไหมล่ะ
มันมาหรือเปล่า
เจ้ากรรมนายเวรต้องสวดให้ยาวๆหน่อยเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรโอ้โหแค่ขวดเล็กๆอ่ะ
เนี่ยต้องถาม นะก่อนที่จะให้ตัวเลขยายบัวรองคิดว่ามาหรือไม่มา งวดที่แล้ว
อาจจะไม่เพียงพอแล้วต้องใช้แบบหลายลิตรเลยนะครับแต่บิ๊กโจ๊กเนี่ยไม่ได้ให้
ถือว่าสุดกับชีวิตแล้ว นะคุณยายถูกสิบบาท
ไม่ได้บอกไว้ว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเป็นใครบ้างนะครับเราต้องมาดูว่านี่คือฉายาดาวรุ่ง
คุณยายบัวรองก็ไม่คือท่านก็ไม่ได้ซื้อเยอะ นะ ถูกสิบบาท
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นคลื่นลูกใหม่เป็นแมวเก้าแมวเก้าชีวิต
เออก็มีความสุขของแกไปแต่ว่าใครที่ตามแกก็ไม่รู้อ่ะมันถือว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเคยจะสิ้นฤทธิ์หลายรอบแล้ว
คนจะตามหรือไม่ตามอ่ะนะ
โดนบิ๊กแป๊ะจักรทิพย์ย้าย
เวลาที่มันมันครบสามตัวมันก็มันยากอ่ะ
โดนลุงตู่ย้าย หายไปนานแล้วรอบนี้เนี่ย
นะ คนที่ซื้อตามคือบุญวาสนาจริงๆนะอ่ะทีนี้มาดูเลขเด่น
ผบตรท่านต่อศักดิ์สุขวิมลจะจัดการกับท่านหรือเปล่า
ค่ะ
ยายบัวรองนะงวดนี้
นะฮะแมวเก้าชีวิตหรือรอบนี้อาจจะเป็นชีวิตสุดท้าย
ก็ถือว่าชัดเจนก็ถือว่าใช้ได้ นะ
แต่อยากดูให้จบเพราะว่าอาจจะสลบด้วยเราเอง
เลขเด่น อ่ะคุณผู้ชมจดไว้นะฮะเลขเด่น ต้องยอมรับณวินาทีนี้
ใช่ไหมล่ะ คดีพลิกเมื่อไหร่เนี่ยใจคอไม่ดี
มันไปเหมือนกับหลายสำนัก
รอบแรกอ่ะปีที่แล้วอ่ะที่กำลังจะแต่งตั้งผบตร
นะมันไปเหมือนกับหลายสำนัก
พังแน่แตกแน่คนหวั่นไหวแน่กลับไปเฉย
แล้วจับจิตจับใจน่าจับต้องน่าจับตา
เนี่ย
เลขยายบัวรองคือเลขเรียงครับ
งานนี้ก็เลยอยากจะให้ท่านแบ่งใจไว้สักนิดนึงว่าที่คือทะเลาะกันดุเดือดขนาดนี้บิ๊กโจ๊กบิ๊กเต่าเขย่าสีกากีงานนี้แดกแตกหักแน่เผื่อใจไว้สักหน่อย
เลขเด่นยายบัวรองคือเลขเรียง ผมก็กลัวว่าเลขเรียงยายบัวรองจะมาครบเหมือนกัน โดยเฉพาะเลขนี้
นี่เขานั่งกินข้าวกันด้วย
แล้วกัน
ฟังดีๆนะฮะเจ็ด
ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นขอทัศนะท่านผู้ชมสักหน่อยครับพี่กิ๊กครับ
แปด
ถามเอาไว้เลยค่ะว่าศึกบิ๊กโจ๊กบิ๊กเต่ามาเขย่าสีกากีคุณผู้ชมคิดว่ายังไงข้อหนึ่งดี
เก้า เนี่ยฮะเลขเด่น เลขเด่นยายบัวรอง โจ้กลัวว่ามันจะมาครบ
แถออกมา
อ่า
สามตัวนะ
สาวออกมาให้หมดเลยจะได้
กลัวว่ามันจะ
เอาให้หมดให้หมด
รู้ว่าใครเป็นใคร
มาครบ
โอ้ย
ประชาชน
แต่ถ้ามันมาสองตัว
หรือว่าข้อที่สอง กลัวว่าสุดท้าย
แต่ถ้ามันมาตัวเดียว
มันจะมวยล้มต้มคนดูสิ
รู้ยังไงก็แล้วแต่
มีสิทธิ์คิด
ไม่ถ้าเกิดว่า
นะก็ดูแล้วกัน
ถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างหลังที่ที่คุณผู้ชมมีสิทธิ์คิดเนี่ย
ว่ายายบัวรองให้แต่ละงวดฝีมือเป็นอย่างไร
เขาสร้างเรื่องใหญ่ขึ้นมาแสดงว่ามันต้องมีเรื่องอะไรซ่อนอยู่ข้างใต้
นะฮะ เจ็ด แปด
โอ้แซ่บ
คือเรื่อง
ต้องการจะปิดบังอะไรหรือเปล่า
เก้า
เรื่องมันอาจจะใหญ่จริง
เป็น เลขเด่น
เออ
แต่พอถึงเวลานั้นแล้วเนี่ยเออก็ต้อง
นะ เลขเด่นของคุณยายบัวรองนะฮะ
สามัคคีกันไว้ไม่ให้ภาพมันเสียหาย
อ่ะทีนี้คุณผู้ชมครับมาดูครับ
อ่า
นะฮะแต่ว่าบางคนมีการคาดการไว้ว่าตำแหน่งผบตรของบิ๊กโจ๊กอาจจะไปไม่ถึงฝั่งฝันทั้งทั้งที่ท่านอีกเจ็ดปีเกษียณนะแต่มีคนแบบตั้งข้อสังเกตว่าท่านอาจจะ
คุณยายบัวรองจับ คู่วิน จับคู่ท้าย นะหรือจะเอาเป็นเป็นคู่โต๊ดก็แล้วแต่นะครับ คุณยายบัวรอง อ่ะ
โอ้ยายสิพักกินก่อน
เป็นรองดอง
วันนี้ถ้าถูกยายบัวรองจะ
แซ่บมาก
รองดองดอง
ได้ค่าครูใช่ไหม
ขอจบคลิปแค่นี้นะ
เค็ม ตลอดไป
ได้ค่าครูยายได้
คะขอให้ทุกท่านที่
แล้ว
ค่าครู
ติดตาม
รอดูในอีก
สิบบาท
ยายสิ
เจ็ดปีข้างหน้า
นะอย่างน้อยก็มีในใจเก้า
จงมีความสุขค่ะ
อาจจะมีอะไร
แปดแปดเก้า
สวัสดี
ที่มัน
ไปแล้ว
ค่ะ
ร้อนระอุมากกว่านี้ก็ได้
อ่ะแล้วดูซิว่า
อืม